โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ
ในการตัดสินใจซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งไม่ว่าจะเป็นสินค้าหรือบริการ เราตัดสินใจซื้อ ด้วยเหตุผลหรือด้วยอารมณ์คะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ GirlOne Podcast เราลองมาเดาใจตัวเองนะคะว่าปกติเราซื้อของหรือบริการด้วยอารมณ์หรือเหตุผลกันคะ แล้วทำไมมนุษย์จึงตัดสินใจซื้อด้วยอารมณ์เป็นส่วนใหญ่นะคะ ถึงแม้ว่าเราจะคิดว่าตัวเองเป็นคนมีเหตุผลแล้วก็ตามนะคะ เคยถามตัวเองไหมคะว่า เวลาตัดสินใจจะซื้ออะไรสักอย่าง เราตัดสินใจซื้อด้วยเหตุผลจริงๆหรือ ถึงเวลาแล้วนะคะแล้วเราจะซื้ออะไรแล้วเราก็ต้องรู้สึกว่าตัวเองคิดแล้วคิดอีก หรือแม้ว่าเราจะหารีวิวทั่วทั้งอินเทอร์เน็ตเพื่อยืนยันว่าสินค้าแบรนด์ไหนดีที่สุดในตลาดแล้ว แต่รู้หรือไม่ว่าในเบื้องลึกของสมองของเรานะคะก็ยังใช้อารมณ์อยู่ดีค่ะ เพราะก็ไม่ใช่แค่ในมุมของการซื้อเท่านั้นนะคะ ไม่ว่าเราตัดสินใจเรื่องอะไรในชีวิตค่ะ ก็ล้วนมีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยกันทั้งนั้นเลยนะคะ โดยมีผลการศึกษาที่บอกว่า 95% ของความรู้ คิดของมนุษย์นั้นเกิดขึ้นในสมองส่วนอารมณ์นะคะ emotional brain ยิ่งไปกว่านั้นแล้วนะคะถ้าหากมนุษย์ถูกทำลายสมองส่วนที่ทำงานด้านอารมณ์ไปแล้วก็ เราก็ยังสามารถใช้ความคิดเชิงตรรกะได้อย่างปกตินะคะ เราจะพบว่าสมองที่ไร้ซึ่งการประมวลผลด้านอารมณ์จะไม่สามารถตัดสินใจเรื่องอะไรได้เลยแม้แต่เรื่องเล็กๆอย่างเที่ยงนี้จะกินอะไรดีหนอ นั่นก็เป็นเพราะว่า มนุษย์จำเป็นต้องใช้อารมณ์ในการประมวลผลต่อสถานการณ์ต่างๆซึ่งเป็นตัวช่วยขับเคลื่อนการเอาตัวรอด และการมีชีวิตอยู่ของมนุษย์ค่ะ ฉะนั้นเมื่อข้อความหรือสารที่ส่งเข้าไปยังสมองของเรา ไม่ทำให้เกิดความรู้สึกใดๆแล้วก็มันก็จะไม่ทำให้มนุษย์เกิดการตัดสินใจทำอะไรทั้งสิ้นนะคะ และนี่ก็คือเหตุผลที่ว่าทำไมทุกๆการตัดสินใจของมนุษย์จึงจำเป็นต้องมีอารมณ์เข้าร่วมอยู่ด้วยนะคะ แต่อย่างไรก็ดีนะคะเรื่องที่หลายคนรู้สึกว่าการตัดสินใจไปอย่างยุติธรรมและตัดสินใจด้วยเหตุผลล้วนๆอย่างที่เล่ามาข้างต้นนะคะเรามาเข้าใจแบบนั้นทั้งๆที่ในความเป็นจริงแล้วมันเป็นไปไม่ได้นะคะ แท้จริงมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด เพราะยังมีผลการศึกษามากมายที่บอกกับเราว่าการตัดสินใจของมนุษย์นั้น มักจะเกิดความลำเอียงแบบไม่รู้ตัวนะคะ ขอเน้นนะคะว่ามักจะเกิดความลำเอียงแบบไม่รู้ตัวโดยปรากฏการณ์เบื้องหลังความลำเอียงของมนุษย์ถูกอธิบายไว้หนังสือจิตวิทยาก้องโลกอย่างเรื่อง Thinking Fast and Slow ค่ะ ที่เขาหยิบยกบางส่วนมาให้เห็นเรื่องของความลำเอียงของมนุษย์นะคะ เรื่องแรกค่ะ Confirmation Bias มนุษย์มักจะชอบหาหลักฐานมายืนยันว่าความคิดของตัวเราถูกต้องเสมอ เชื่อว่าเราทุกคนคงเคยอยากได้อะไรสักอย่าง หรือต้องการทำอะไรบางอย่าง แล้วก็จะพยายามหาเหตุผลเพื่อมายืนยันว่าความคิดของเรานั้นมันถูกต้อง หรือพูดอีกอย่างหนึ่งว่าเรามักจะไปหาสื่อหรือหลักฐานที่เข้าข้างความคิดของเรา แล้วเราก็ตัดสินใจที่จะเชื่อมันค่ะ ส่วนข้อมูลด้านอื่นๆ ที่อาจจะเห็นความขัดแย้ง น่าแปลกที่ความคิดของเรากลับมีแนวโน้มที่จะปิดกั้น และรู้สึกว่าน้ำหนักของเหตุผลนั้นมันไม่มากพอ นั่นก็เพราะว่าสมองของเรากำลังเปิดสวิตช์ปกป้องตัวเองอัตโนมัติค่ะ เพราะว่ากลัวข้อมูลใหม่ๆจะมาทำลายความเชื่อเดิมของเรา โดยสิ่งที่ใช้อธิบายการรับเฉพาะข้อมูลที่เห็นตรงหน้า โดยไม่พยายามจะคิดหรือตั้งคำถามเพิ่มเติม ว่าเรามีข้อมูลน้อยเกินไปหรือไม่ รวมถึงเป็นข้อมูลเพียงด้านเดียวหรือเปล่า เราเรียกสิ่งนี้ว่า WYSIATI เป็นตัวย่อของคำว่า What you see is all there is. What you see is all there is ค่ะ ที่ฉันอธิบายเมื่อเรารู้ตัวว่า มีหลักฐานเพียงด้านเดียว แต่เรากลับเลือกที่จะเชื่อมัน เช่น ถ้าหากว่าเดิมที่เราเป็นสาวก Apple อยู่ และใช้ Apple เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แล้วเมื่อสินค้าใหม่ๆของ Apple เปิดตัวในงาน WWDC 2022 อย่างเป็นทางการ เราก็ตัดสินใจที่จะเชื่อในสิ่งที่ทีมคุกและทีมงาน Apple กำลังเล่าผ่านหน้าจอถ่ายทอดสด และเมื่อนั้นนะคะ ความคิดและสมองของเราก็จะปฏิเสธข้อมูลสินค้าจากค่ายอื่นๆ ที่ต่อให้เป็นความจริง แล้วมันจะดีกว่าแค่ไหน เราก็เลือกที่จะรับรู้เพียงแค่ด้านใด ด้านดีของ Apple เพียงด้านเดียวนะคะ ซ้ำร้ายไปกว่านั้น เมื่อเกิดคำว่า what you see is all there is ขึ้นมาแล้วก็ ในสมองของเรา ข้อมูลในด้านที่ไม่ดีที่ปรากฏขึ้น ก็มักจะมีน้ำหนักไม่มากพอ ที่จะลบล้างความเชื่อเดิมที่เรายึดถืออยู่ด้วยนะคะ เรื่องที่2ค่ะ Halo Effect หรือปรากฏการณ์หน้ามืดตามัว เกิดจากภาพลวงตาของ First Impression เรื่องนี้นับว่าเป็นปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาสุดคลาสสิกเลยนะคะ ที่ไม่ว่านักการตลาดคนไหนก็ต้องรู้ว่ามันสำคัญอย่างไร เพราะว่า Halo Effect อธิบายถึงความง่ายดายและความสอดคล้องของสมองในการคิดถึงสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ที่เมื่อเห็นแบรนด์ไหนเป็นครั้งแรกในเชิงบวกแล้ว ก็มักจะคิดว่าทั้งหมด ทุกอย่างของแบรนด์นั้นน่าจะดีไปด้วยค่ะ เช่น ว่าเรารู้จักครีมทาผิวของแบรนด์ A ในทางที่ดี เราก็มักจะคิดว่าสินค้าอื่นๆ อย่างยาสระผม สบู่ หรือเครื่องสำอางของแบรนด์นั้นๆ ก็น่าจะดีตามไปด้วยเช่นกันค่ะ แต่ในความเป็นจริงแล้ว อาจไม่ใช่เป็นแบบนั้นเลยนะคะ แบรนด์ A อาจจะเป็นแบรนด์ที่มีสินค้าฮีโร่เป็นครีมทาผิวหน้า ตัวสินค้าอื่นๆกลับมีคุณภาพทั่วๆไปค่ะ ไม่ได้แตกต่างอะไรจากแบรนด์ที่มีอยู่แล้วในตลาดก็ได้เลย และที่น่าสนใจก็คือว่า Halo Effect ไม่ได้เกิดขึ้นแค่เฉพาะเวลาที่เราตัดสินภาพลักษณ์หรือคุณภาพของสินค้าที่น่าจะเป็นไปในทางที่ดีหรือแย่เท่านั้นนะคะ แต่จะรวมไปถึงบุคคลและสิ่งแวดล้อมรอบตัวของบุคคลนั้นๆ รวมถึงเรื่องของความสัมพันธ์ในชีวิตก็ด้วยค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้าหากเราเจอกับผู้หญิงสักคนหนึ่ง แล้วพบว่าเธอเป็นคนดีดีพอช่วยงานเราด้วยความเต็มใจและอ่อนน้อมถ่อมตน เราจึงมาคิดไปเองว่า ในด้านอื่นๆของเธอก็น่าจะเป็นคนที่ดีด้วยนะคะ เช่น เป็นลูกที่ดี เป็นเพื่อนที่ดี และเป็นคนรักที่ดีของใครบางคน ทางที่ความเป็นจริงแล้ว มันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยก็ได้นะคะ นั่นก็คือความลำเอียงที่เกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ความลำเอียงที่เป็น confirmation bias หรือ ความลำเอียงที่เป็นรูปแบบของ Halo Effect ค่ะ และทั้งหมดที่เราได้กล่าวไปแล้วนะคะ ก็คือ สิ่งที่เราอธิบายว่านอกจากแท้ที่จริงของมนุษย์จะไม่สามารถตัดสินใจ โดยไร้อารมณ์ได้แล้ว มนุษย์ ก็ยังมักจะเกิดความลำเอียงโดยที่ไม่รู้ตัวอีกด้วยนะคะ ซึ่งหลายครั้งที่เราตกเป็นทาสการตลาด ก็เพราะว่าเราได้ตกลงไปในหลุมพรางกับดักของภาวะด่วนสรุปที่สมองได้สร้างขึ้น และเราก็จะไม่สามารถตรวจทานความคิดของตัวเองให้ดีก่อน แต่เราก็ต้องยอมรับนะคะว่ามันคือสิ่งที่สมองสร้างขึ้นมา เพื่อความง่ายดายในการคิดและการตัดสินใจอย่างรวดเร็วค่ะ ซึ่งมันเป็นสัญชาตญาณอย่างหนึ่งที่จำเป็นต่อการมีชีวิตรอดของมนุษย์ มาตั้งแต่ยุคบรรพบุรุษ แล้วนั่นเองค่ะ นั่นคือเรื่องราวที่มาฝากกันในวันนี้นะคะ ขอบคุณที่รับฟัง GirlOne Podcast แล้วก็ไปโสดถัดไป สวัสดีค่ะ ติดตาม GirlOne Podcast ได้ที่ Facebook YouTube Anchor Podcast